เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ ลูกรายหนึ่งเกิดอาการคลั่งแล้วหลอนจำพ่อตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำจะเอาอาวุธมีดเข้ามาปกป้องตัวเองกันเอาไว้แบบนี้ค่ะ ทีนี้พ่อจะเข้าไปช่วยแย่งมีดออกจากมือลูก แต่กลายเป็นว่าลูกหลอนจนกระทั่งจำพ่อตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชม ถึงขั้นโทรหาแม่บอกแม่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มีคนจะมาฆ่าหนูโทรตามพ่อมาด้วยนะ แล้วลืมไปว่าคนที่จะมาแย่งมีดเพื่อปกป้องตัวเองคือพ่อ สุดท้ายในจังหวะสู้กันพ่อพลัดร่วงตกลงมาจากตึกค่ะ
ปล่อยคอก่อนได้ไหม
ปล่อยมีดได้เห็นเราปล่อยมีดก่อนน่ะ
ปล่อยมีดก่อนได้ไหม
คันคันเราปล่อยปล่อยมีดบ่ได้เราจับมือไว้
เขาหายใจไม่ออกแล้วนะปล่อยได้ไหม
ปล่อยมีดก่อนไหมอ่ะ
ปล่อยมีดก่อนปล่อยมีดก่อน
ปล่อยมีดก่อนไหมอ่ะ
ปล่อยคอก่อนได้ไหม
ปล่อยดิ อยากตายปะเนี่ย แม่ แม่แม่มาบ้านด่วนเลยแม่มีคนจะมาฆ่าบิ๊กเนี่ย บอกพ่อมาด้วย บอกพ่อมาเลยตอนนี้เข้ามาบ้านที่ตอนนี้เลย
เอ้าอันนี้ก็บ่แม่นพ่อเหรอ
เออร้อน
มาตอนนี้เลยแม่ มาเลย แม่มาเลยแม่ ครับ
โอ้ยเสียวอ่ะ
ไม่ปล่อยใช่ไหม
คือคนใส่เสื้อสีเขียวนะคะเขาถืออาวุธอยู่ในมือแต่คนที่ถอดเสื้อเนี่ยคือพ่อค่ะพยายามที่จะแย่งมีดออกมาจากมือลูกนะคะเพื่อไม่ให้ลูกทำร้ายตัวเองและทำร้ายคนอื่นแต่ว่า
ปล่อยมีดได้เห็นเราปล่อยมีดก่อนน่ะ
กดกันอยู่ตรงริมระเบียงตรงนี้ค่ะ
คันคันเราปล่อยปล่อยมีดบ่ได้เรา
แล้วลูกก็เอาอีกมือนึงกดโทรศัพท์หาแม่บอกแม่มาช่วยหน่อยตามพ่อมาด้วยนะมีคนจะมาทำร้ายบิ๊ก
จับมือไว้ ปล่อยมีดก่อนไหมอ่ะ ปล่อยมีดก่อนไหมอ่ะ
โดยที่เขาลืมไปค่ะว่าคนที่กำลังแย่งมีดออกจากมือเขาคือพ่อแท้ๆของเขาเองคุณผู้ชมคะในช่วงการกอดรัดฟัดเหวี่ยงปรากฏว่าคุณพ่อพลัดตกลงมาจากช่องระเบียงตรงนี้ค่ะร่างกระแทกรถมอเตอร์ไซค์แล้วลงมาที่พื้นอีกทีนึงชาวบ้านก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงตำรวจพาพ่อที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลคนเจ็บคือนายพงษ์บดินทร์ลำดวนอายุสี่สิบเก้าค่ะ แล้วก็มีเลือดออกที่ตัวด้วยส่วนคนก่อเหตุเป็นลูกชายนะคะชื่อว่าในบิ๊กวิษณุศักดิ์ลำดวนอายุยี่สิบสี่ปี
อันนี้คือพ่อต้องหนีตายใช่ไหมฮะกระโดดลงมาคือถ้าอยู่ข้างบนอาจจะตาย
อืม แล้วก็ยื้อแย่งมีดกันอยู่แบบนั้นนะคะคุณผู้ชมทีนี้
เออหรือไม่ก็อาจจะต้องฆ่าลูกเหมือนกับข่าวอื่นๆเพื่อป้องกันตัวเองมันก็สลดใจทั้งนั้น
โอ้ย มันจะสลดใจเข้าไปใหญ่เลย
เพราะยาเสพติดฮะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งแม่คนก่อเหตุแล้วก็ภรรยาคนเจ็บนางหมวยกับวงเอ่อนางหมวยวงศักดาบอกว่าคือลูกชายมีอาการผิดปกติตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อยู่ๆหวาดผวาหวาดระแวงกลัวคนมาฆ่าบ้างกลัวตำรวจมาจับบ้างทีนี้สามีตนเองขับแกร็บก็เลยแจ้งให้เขามาดูก่อนรู้แค่เพียงว่าลูกชายดื่มน้ำกระท่อมกับใช้กัญชาแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนนะตัวแม่เองก็ตกใจเหมือนกันฟังเสียงจากคุณหมวยผู้เป็นแม่ก่อนค่ะ
ป้าได้อยู่ด้วยกันไหม
ฮะ
ได้อยู่ด้วยกันกับคนเจ็บ
อยู่ด้วยกันค่ะไปทำงานต่างคนต่างไปทำงานก็เห็นเขาเขาเบียดผิดปกตินะคะผิดปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แบบว่ามีแต่กลัวกลัวตำรวจมาจับกลัวอะไรก็ไม่รู้
อืม
กลัวคนมาฆ่าแล้วก็เลยให้พ่อเข้ามาดูพ่อเขาจะวิ่งปกติเขาจะออกไปวิ่งแก๊ปเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะอันนี้ก็จะไปขายของที่ ห้างนะคะ
แล้ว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 ไอ้คุณลุงเป็นอะไรถึงตกได้ครับ
ค่ะ
คุณลุงเป็นอะไรถึงตกลงมาได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นว่าแย่งมีดกันเขามีมีดอยู่
อ๋อ
ค่ะแย่งมีดกันแล้วที่นี่ก็ ผลักกันจับอะไร
หลังจากนั้นนะคะตำรวจสน.คลองตันเข้าไปพื้นที่ตรงข้างสุเหร่าคลองตันถนนรามคำแหงอาคารที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมพอไปถึงลูกชายที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งยังขังตัวเองอยู่ภายในห้องนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามไปเคาะประตูเรียกใช้เวลาประมาณห้านาทีไม่ยอมเปิดเลยพังประตูเข้าไปแล้วก็ชาร์จตัวค่ะ ตำรวจใช้อุปกรณ์ไม้งามแล้วก็เข้าไปล็อกตัวในบิ๊กคนก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะหลังจากนั้นเอาตัวลงมาจะเอาไปสอบสวนที่โรงพักชาวบ้านทราบเรื่องโมโหมากที่ทำร้ายพ่อแบบนั้น ตำรวจรีบเอาตัวในบิ๊ก ขึ้นใส่รถกระบะทันทีเลยค่ะ
อ๋อปลอดภัยฮะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายชาวบ้านมารุมประชาทัณฑ์เดี๋ยวมันจะบานปลาย
ครับ นี่
หลังจากนั้นขับออกจากพื้นที่เอาไปดำเนินคดีที่โรงพักเมื่อคืนนี้ตอนที่ไปคุมตัวได้เหมือนเขายังให้การไม่รู้เรื่องนะคะว่าตัวเองน่ะเกิดอาการหลอนกลัวอะไรยังไงแต่ว่าตอนเช้า
นี่ ครับ
ในบิ๊กวิษณุศักดิ์เหมือนส่างแล้วค่ะ
อ๋อ
อาการดีขึ้นแล้ว
ผมเมื่อคืนนี้ยังพูดแบบพึมพำพึมพำพูดอะไรก็ไม่รู้ตลอด
ยังไม่ได้ใจความเลยค่ะกลัวแค่ว่ามีคนมาทำร้าย
อ๋อ
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่จะมาช่วยตัวเองคือพ่อกับแม่ตอนเช้าเจ้าตัวได้สติแล้วนะคะยอมรับว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายพ่อจริงๆแล้วจริงๆทำร้ายร่างกายพ่อมาสี่คืนติดแล้วที่ตัวเองไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าดื่มน้ำกระท่อมกับเสพกัญชาให้เหตุผลกับนักข่าวว่าเพราะชอบสมุนไพร แล้วตอนก่อเหตุตอนนั้นตนเองเบลอมากไม่ได้สติตอนนี้ได้สติแล้วอยากจะขอขมาพ่ออยากให้พ่อให้อภัยหน่อยเพราะว่าตัวเองก็มีลูกมีเมียเหมือนกันได้สติแล้วรู้แล้วว่าทำแบบนี้มันบาปอยากจะบวชให้พ่อด้วยแล้วก็ขอโทษ
ผมก็อยากไปขอ
อยากจะขอโทษพ่อไหม
อยากขอโทษครับแล้วผมไม่อยากให้ท่านขอขมาท่านครับผมอยากบวชให้ท่าน
อยากบวช
เพราะผมเพราะผมมีลูกด้วยครับถ้าผมติดคุกนานไปเนี่ยน้าเข้าใจป่ะ
เออ
ลูกผมจะอยู่ยังไงนะแล้วผมจะส่งเงินให้ลูกผมยังไงอ่ะ
เออ
ผมมีคนมีลูกครับนะ
เออแต่คราวนี้ในสิ่งที่พ่อเราบาดเจ็บเนี่ย
ผมก็อยากไปขอโทษอภัยเขาอยากให้เขามาขอผมเนี่ยอยากให้เขามาให้อภัยผมเนี่ยเข้าใจไหม
แล้วก่อนหน้านี้เราเคยดื่มอะไรมาหรือว่าเสพอะไรไหม
ไม่ครับผมไม่ได้อย่างเดียวครับน้ำท่อมกับกัญชาครับ
เออแต่ทำไมเราไปกินน้ำท่อมกับกัญชามากมาย
ก็ผมกินชอบกินอยู่แล้วสมุนไพรครับ
เรา
เลิกแล้วครับเลิกขาดแล้วไม่เอาแล้วครับ
อืม
ถ้า ไม่ไม่เล่นครับไม่เล่นครับกระท่อมกับกัญชาอย่างเดียวครับ
เออ แล้วพ่อเราเนี่ยเป็นพ่อแท้ๆเลยใช่ไหม
ครับ
กลัวบาปไหมอืม
กลัวนี่ครับ
เออ
ก็ผมจะขอขมาเขาเนี่ยอยากให้ขอโทษเขาเนี่ยเข้าใจไหม
อยากอ่ะอยากพูดอะไรกับคุณพ่อตอนเนี้ย
พ่อผมขอโทษพ่อ
อืม
ผมไม่รู้เลยสิ่งที่ผมทำไปพ่อ
อืม
ผมอยากขอขมาพ่อนะแต่บิ๊กอยากบอกให้พ่อกับแม่นะบิ๊กขอโทษนะสิ่งที่บิ๊กทำไปอ่ะ
อืม อืม
บิ๊กไม่รู้สติจริงๆครับบิ๊กขอโทษ
อืม
ผมขอกลับเนื้อกลับตัวนะสิ่งที่ไม่ดีนะน้ำใบกัญชาผมไม่เอาแล้วครับ
ครับครับ
แล้วก็พูดกับนักข่าวว่าจะไม่ใช้กัญชากับกระท่อมแล้วอยากจะขอโทษพ่อกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีตำรวจคุมตัวสอบสวนอยู่นะคะแล้วก็
ครับ
เตรียมที่จะส่งสารฝากขังเบื้องต้นตำรวจบอกว่าพอตรวจสอบประวัติแล้วไม่มีประวัติอาชญากรรมนะคะตรวจร่างกายพบสารเสพติดก็คือกัญชา
นี่ อา
หลังสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายบุพการีขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพราะว่าตอนตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับตัวค่ะเจ้าตัวเขาดิ้นขัดขืนมีตำรวจบาดเจ็บที่นิ้วมือด้วยหลังแจ้งข้อหาแล้วจะนำตัวไปส่งศาลอาญาพระโขนงฝากขังตามขั้นตอนแม้ว่าคดีนี้จะเป็นคดีความรุนแรงในครอบครัวผู้เป็นพ่ออาจจะไม่เอาความแต่ตำรวจบอกแล้วเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้
อืม
ยังไงก็ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะแล้วเดี๋ยวรอให้คุณพ่อเนี่ยออกจากโรงพยาบาลก่อนแล้วตำรวจจะค่อยสอบปากคำคุณพ่อเพิ่มเติมด้วย
ครับ ขอความเห็นใจนะฮะ คือถ้าเข้าคุกนานไปนี่ใครจะส่งเงินให้ลูกเขา
สุดท้ายพ่อกับแม่เขาอะต้องมาดูหลานให้ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออ ใช่ไหมฮะแต่คนในชุมชนนี่แบบเดือดดาลเลยนะฮะ
ใช่
แล้วกลายเป็นว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยนะฮะ
โอ้
จะอันตรายกับคนอื่น
ครับ
มากกว่าอยู่ข้างในห้องกรงหรือเปล่า
โอ้
พี่บิ๊กน่าจะได้สติเร็วกว่านี้นะ
โอ้โหแล้วนั่นพ่อแท้ๆนะที่ทำอ่ะโอ้คุณผู้ชมครับขยับมาดูที่สมุทรปราการเรื่องของยาบ้าห้าเม็ดอีกเหมือนกันอ้าวต้องพูดแบบนี้เพราะอยู่ๆผู้ชายคนหนึ่งคลั่งนะฮะแล้วถือมีดปังตอเข้าไปลุยในห้างห้างย่านบางพลีสมุทรปราการคุณผู้ชมลองดูนะฮะแตกตื่นกันทั้งห้างเลยแล้วผู้ชายคนนี้นะฮะเข้าไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่ห้างริมถนนเทพารักษ์ที่บางพลีมอเตอร์ไซค์ก็จอดเอาไว้ แล้วคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปปิดล้อมนะฮะเพราะอาการแกคล้ายกับอาละวาดโวยวายช่วงที่พยายามจะเข้าไปจับแกวิ่งหลบหนีออกมา ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเข้าไปในหมู่บ้านด้วย สุดท้ายตำรวจเห็นเข้าแล้วพยายามจะล้อมจับแกทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีเลยตำรวจจับกุมตัวมาได้ฮะคุณผู้ชมชื่อพี่สุพจน์ ลองฟังดูอาการแกเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เอาเอกสารมาจะไปขอกู้กับกสิกรเขา
จะไปเอารถกระบะมาวิ่งกระดาษวิ่งขยะนี่แหละ
อ
ไม่มีตังค์ซื้อล้อหรอก
ืม
เพราะผมจบสูง
แล้ว เมื่อคืนเล่นกัญชาไปเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกผมสูบทุกวันทั้งวัน
สูบทุกวันอ๋อสูบทั้งวันใช่ไหม
ครับ มันยาเส้นอย่างนี้ผมบ้านผมยาเส้นเปล่า
อืมอืม
เออ ผมจบ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ บ้าไหมปริญญาเอกนี่ได้
อืม
นั่นปริญญาเอกด้วย
โอ้โห
รัฐศาสตร์นิติศาสตร์
แม่แล้ว
เอากระบะไปส่งกระดาษ
<laughs> รัฐศาสตร์นิติศาสตร์แล้วเอากระบะไปส่งกระดาษเพราะผมชอบสายเขียวชอบสมุนไพรสุดท้ายฮะถูกคุมตัวไปแล้วแกบอกว่าเสพยาบ้าทั้งวันกัญชาด้วยก็เสพทุกวันน่ะก็ผมสายเขียวสายสมุนไพรด้วยอ้าวเรื่องนี้
บันเทิงฮะ
คุมตัวไปแล้วก็ไปสงบสติอารมณ์นะฮะเดี๋ยวดูก่อนบำบัดหรือจะส่งเข้าคุกเพราะถือมีดไปอาละวาดในห้างนี้เรื่องใหญ่นะอืม
ครับ บำบัดมันจะพอไหมฮะ ใช่ไหมฮะแล้วก็นะก็ต้องยอมรับฮะยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยมันสร้างความบันเทิงบวกกับสายเขียว
อืม ครับ
มันยิ่งสร้างแรงกระตุ้น
อืม
นะฮะ